สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับเป็ดอี้เหลียงนะครับ เป็ดอี้เหลียงเป็นเป็ดที่มาจากประเทศจีนนะครับ แล้วก็ได้ทางประเทศจีนมณฑลยูนานนะครับ ได้น้อมถวายให้กับสมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่เก้านะครับ ท่านได้นำมาที่เมืองไทยแล้วก็มาให้ทางศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์ปีกกบินทร์บุรีนะครับ ได้ทำการขยายนะครับ อันนี้เมื่อสักครู่นี้นะครับที่ชมไปเป็นเป็ดที่เอาเข้าจากตู้ฟัก แล้วก็พอฟักเสร็จก็เอามากกไฟนะครับ เอามากกไฟอนุบาลก่อนนะครับ พอให้ขนฟูดูแข็งแรงแล้วเราก็ค่อยปล่อยนะครับ ปล่อยลงพื้นนะครับ ก่อนปล่อยลงพื้นก็จะอยู่ที่ประมาณสักเอ่อ เอ่อ สิบ สิบ สิบกว่าวันนะครับ สิบสี่วันนะครับ อันนี้เป็ด เป็ดประมาณ เอ่อ เจ็ดวันนะครับ เจ็ดวัน ผมก็จำหน่ายที่ตัวละ ห้าสิบ บาทนะครับ จำหน่ายที่ตัวละ ห้าสิบ บาทนะครับ นี่เป็นน้อยกำลังน่ารักเลยนะครับ ขนฟูนะครับ สวยน่ารักนะครับ แล้วเพราะนั้นนะครับ เป็ดอี้เหลียงยังไข่ฟองใหญ่ด้วยนะครับ ดูไข่ขนาดของไข่เขานะครับ ฟองใหญ่มากเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะมีเนี่ยลูกเป็ดนะครับ แต่ตอนนี้เรากำลังจะใส่ตู้ฟักอยู่นะครับ ชุดละประมาณ ห้าร้อย กว่าตัวนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็จะลืมนะครับ ติดต่อทางเรามาได้นะครับ เนี่ยพอเราใส่ตู้เสร็จปุ๊บ ยี่สิบหก วันนะครับ ไข่ก็จะเจาะออกมา พอเจาะออกมาเสร็จปุ๊บก็จะเป็นเป็ดอี้เหลียงน้อยแบบนี้เลย กำลังน่ารักนะครับ บางคนสอบถามว่าฟักยากไหมไม่ยากนะครับ ก็เราต้องมีตู้ฟักหรือแม่เป็ดแม่ไก่เอาไปฝากฟักได้นะครับ นี่ตู้ฟัก เสร็จแล้วพอเข้าตู้ฟัก แปด วันเสร็จเราก็มาส่องไข่เชื้อครับว่ามีเชื้อหรือเปล่า แล้วก็คัดไข่ที่สมบูรณ์เข้าตู้ไข่ที่ไม่ดีแล้วก็คัดออกนะครับ ก็จะเป็น นี่คือชุดของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ที่ในฟาร์มเรามีอยู่นะตอนนี้นะครับ นี่คือตัวผู้นะครับ สังเกตดูได้ ตัวผู้นะครับก็ อารมณ์ดีครับ ตอนนี้เราก็ขังไว้หน่อย แต่สีอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ปกติจะเขาจะขาว ตัวขาวอ้วนฟูนะครับ ปากเท้าส้มนะครับ ก็พอดีผมเอามาขังในระบบปิด เพราะว่าป้องกันทางสุนัขเข้ามากัดด้วย แล้วก็ป้องกันหลายๆอย่างด้วยนะครับ ก็เลยเอามาเข้าคอกตรงนี้คัดแยกออกไปนะครับ เพื่อป้องกันเสียงดัง ป้องกันการรบกวนของชาวบ้านด้วยนะครับ ที่บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ เพราะพวกเขาได้ร้องเสียงดังพอสมควรด้วยนะครับ ก็เลยย้ายเข้ามาทุ่งนาเสร็จแล้วก็เลยเอากระเบื้อง กระเบื้องเก่ามาล้อมนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะแก้ปัญหาแก้ปัญหาได้แล้วแหละนะครับ คือทุ่งนากำลังจะสวยขึ้นนะครับ เพราะนั้นก็ยังมีคน ที่เข้ามาเยี่ยมชมในฟาร์มผมด้วยนะครับ ผมก็เปิดให้ท่านได้มารับชมจากฟาร์มไม่ว่าจะเป็นการฟักไข่การอนุบาลลูกนะครับ อะไรต่างๆ คุยกันนะครับ ก็ติดตามทาง Facebook บ้างทาง YouTube บ้าง เข้ามาเยี่ยมชมที่ฟาร์มเราตลอดแล้วก็มารับไข่ ฟาร์มเราก็จำหน่ายไข่เชื้อด้วยนะครับ ไข่เชื้อเป็ดอี้เหลียง เป็นไข่ที่ ได้ไข่แล้วพร้อมกับ พร้อมที่จะนำไปฟักได้นะครับ เราก็เป็นไข่ ลูกค้าที่เขาเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ เป็ดนะครับลูกเป็ดเราฟักมาแล้วก็มีส่งมาห้าสิบฟองก็มีนะครับ ฟาร์มอยู่ที่ศรีสมเด็จร้อยเอ็ด นะครับ บ้านป่าเมาเหนือตำบลเมืองเปือยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพราะว่าจะเป็นจำหน่ายเราก็มีนะครับ แต่ช่วงนี้เรายังหมดอยู่นะครับ ก็เป็นเป็ดที่กำลังมาแรงขายดีมากเลยนะครับ เราจะแพ็คอย่างดีนะครับ เป็นใช้ตัวสุญญากาศพันไข่ แล้วก็แพ็ค นะครับ แล้วก็บรรจุภัณฑ์ลงกล่อง นะครับ ถึงมือลูกค้าตลอด เราส่งไข่มาประมาณสักพันห้าร้อยกว่าฟองแล้วนะครับ ก็ยังไม่แตกนะครับ ก็ถึงมือลูกค้าตลอด ไม่ต้องกังวลนะครับ ไข่ที่รับจากฟาร์มเราไปเนี่ย รับประกันว่าถึงมือท่าน แน่นอนนะครับ แล้วก็ปลอดภัยนะครับ จากไข่เนี่ยเราก็ส่งให้ลูกค้าประมาณนี้ครับ ส่งทุกวันนะครับ เรามีไข่ส่งทุกวัน ถามว่าส่งทางไหน เราก็ส่งทาง Flash Express นะครับ นี่เขามารับถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เขาบริการดีนะครับ มารับกันถึงหน้าบ้านเลยทีเดียว แล้วก็ไปส่ง ลูกค้าถึง หน้าบ้านเหมือนกันนะครับ นี่เป็นไข่ ของอี้เหลียงที่เราเตรียมส่งลูกค้าแล้วก็ประทับตาด้วยนะครับ ก็ขอฝากไว้แล้วกันนะครับ ฟาร์มเล็กๆ ทางร้อยเอ็ดครับ อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตำบลเมืองเปือย บ้านป่าเมาเหนือนะครับ ติดต่อได้เบอร์โทรเรามีไว้ให้แล้วที่กลางๆคลิปนะครับ ติดตามดูได้ครับ